สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ เจ เจ jjinko นะคะ วันนี้นะคะเจก็จะพามาดู What's in my bag นะคะทุกคน ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเจพกอะไรไปเรียนบ้างนะคะ ตอนนี้ก็จะปิดเทอมแล้วนะคะ อยู่ในช่วงปีหนึ่งนะคะทุกคน ปิดเทอมแล้วเราก็จะขึ้นปีสองกันแล้ว ก็จะพามาดูกันว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเจไปโรงเรียนไม่ใช่สิ <laughs> เจไปมหาลัยเนี่ยเจพกอะไรไปบ้างนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเจเดินทางสองชั่วโมงนะคะ คือใช้เวลาอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีน้ำเงินเนี่ยรวมแล้วหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ ที่ต้องสะพายกระเป๋านะคะเนี่ยอยู่บนรถไฟฟ้า สะพายกระเป๋าอยู่บนรถไฟฟ้า คือต้องบอกเลยว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ บนรถไฟฟ้าเราจะไม่ค่อยได้นั่งเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะยืนตลอดสายเลยนะคะ คือเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่จะต้องยืนบนรถไฟฟ้า เจก็เลยค่อนข้างที่จะพกอะไรที่แบบจำเป็นจริงๆอ่ะ เออแบบไม่เผื่อ ไม่เผื่ออะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันหนักนะคะ เจไม่เผื่ออะไรเลย คือจะมีแต่ของที่แบบจำเป็นแล้วก็ใช้ใช้ทุกวันอะไรนะคะ จำเป็นต้องใช้ ก็มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ขอรีวิวกระเป๋าก่อนนะคะ อันนี้เจได้มาจาก Shopee นะคะทุกคน คือเจพยายามพิมพ์ไปว่าแบบอยากได้แบบเนี่ยสะพายข้างแบบเนี้ย แต่ว่ายังใส่ iPad ได้อยู่ แล้วก็จะมีพวงกุญแจอันนี้ค่ะ อันนี้จริงๆมันเป็นที่หนีบเข็มขัด ทุกคนเห็นปะ มันเป็นตัว J ด้วยนะ ตรงรูปหัวใจอ่ะ เป็นตัว J ด้วย จริงๆอ่ะ มันเป็นตัวห้อยเข็มขัดนักศึกษา แต่ว่าเจเอามาห้อยกระเป๋าไง เพราะว่าเข็มขัดนักศึกษามันไม่ได้ล็อกอะ แบบอันเนี้ยตัวห้อยอันเนี้ยมันแค่ห้อยสวยงามเฉยๆใช่ไหมคะ แต่ส่วนตัวเจต้องการแบบให้มันล็อกเข็มขัดด้วย ก็เลยตอนนี้ใส่เป็นตัวมินเนี่ยนอันนี้นะคะ อันเนี้ยใส่ตั้งแต่ม.ปลายแล้ว ที่หนีบเข็มขัดม.ปลายอะ แต่ว่าตัวห้อยอะมันหาย เป็นอะไรไม่รู้ คือเวลาซื้อที่หนีบเข็มขัดอะ ตัวห้อยมันจะหายตลอด เพราะว่าเจนั่งรถเมล์ด้วยมั้ง แล้วแบบข้างหลังมันไปโดนเบาะรถเมล์อะค่ะ ก็เลยหายบ่อยมาก เออ ก็เลยไม่เป็นไร ก็เลยไม่ซื้อใหม่แล้ว ก็เลยใช้มินเนี่ยนอันนี้แทนนะคะ ก็ยังใช้ถึงมหาลัยนะ น่ารัก ชอบมินเนี่ยน ที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กมหาลัยนะคะ ที่ทุกคนต้องมีแน่ๆเลยก็คือ iPad นะคะทุกคน อันนี้เป็นของเจเป็น iPad Air สี่ นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ แต่ iPad Pro เจไม่แน่ใจ คือขนาด ขนาด Air สี่อ่ะมันยังแบบ เนี่ยดูดีเวลาใส่อ่ะมันยัง มันยังขึ้นมานิดนึงนะคะ มันยังแบบ แต่มันก็ใส่ได้อยู่ แต่มันก็ ติดไม่ค่อยได้หรอก แต่ก็ติดได้อยู่ <laughs> งงไหมคะ <laughs> ก็ติดได้อยู่ เออ ก็อย่างแรกก็จะมี iPad นะคะ ที่ เด็กมหาลัยทุกคนต้องใช้ในการเรียนเนาะ อืม ต่อไปนะคะ การที่เราอยู่บนรถไฟฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเนี่ย ส่วนใหญ่เลยอะ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คือต้องใส่หูฟัง <laughs> ต้องใส่หูฟังนะคะทุกคน อันนี้เป็นตัว AirPods นะคะ คือเจชอบ คือเวลาขึ้นรถไฟฟ้า เจก็จะใส่ตั้งแต่ประตูทางเข้าเลย เพราะว่า ไปไปคนเดียวนะคะ หรือต่อให้มีเพื่อนไปด้วยก็คือใส่อะ เพราะว่าคงไม่ได้คุยกับรถไฟฟ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยสะดวกนะคะ เพราะว่าคนเยอะเนาะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องชาร์จทุกวัน ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะทุกคน กระเป๋าตังค์สีชมพู แต่เจว่าจะ แต่เจว่าจะซื้อใหม่แล้วแหละ เพราะว่า อายุการใช้งานน้องก็คือเยอะแล้วนะคะ ใช้มาตั้งแต่ม.ปลายเลย ประมาณม.ม.ห้ามั้งคะ ยังไม่เปลี่ยนเลย แต่ว่าน้องจะเปิดไม่ค่อยได้แล้วค่ะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวแปะจะ จะขาดออกจากกันแล้วอะ เปิดไม่ค่อยได้แล้วอะ ในกระเป๋าตังก็จะมี อันนี้เป็นบัตรรถไฟฟ้านะคะ แบบเจซื้อเป็นแบบเหมารายเดือนอะ อืม เอ็ม อาร์ ที ใช้สำหรับ เจซื้อแบบใช้สำหรับ สายสีม่วงกับสายสีน้ำเงินนะคะ มันก็จะลดไปได้เยอะเนาะ จากปกติตกวันละ หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ย ก็เหลือ วันละหนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อแบบเหมาเนาะ ก็จะได้อยู่เป็นเดือน แล้วก็สะดวกด้วยในการที่แบบไม่ต้องไปกดบัตร ไม่ต้องไปซื้อบัตรเวลาเข้าเวลาออกเงี้ย อันนี้ก็เป็นบัตร YouTrip นะคะ คือถ้าใครยังไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีบัตรเดบิตอะไรเงี้ย ไปสมัครแอป YouTrip ได้นะคะ คือมันก็เหมือนแบบลิงก์กับ ลิงก์กับบัญชีธนาคารเราอะ แต่ว่าแบบก็ใช้ฟรีนะคะ ลองไปโหลดแอป YouTrip แล้วก็ทำตามขั้นตอนเขาแล้วก็ขอบัตรได้เลย สมมุติว่าเวลาเข้าเซเว่นเนี่ยเราไม่มีเงินสดเนี่ยเรามีแต่เงินในบัญชีอะเราก็สามารถเติมเงินจากแอปธนาคารใส่บัตร YouTrip ได้นะคะ แล้วก็แตะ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 อะไรเงี้ย คือใช้แทนบัตรอื่นได้เลย แต่ว่าก็คือมันเป็นเงินในบัญชีธนาคารของเราอะเราสามารถเติมใส่บัตรเนี้ยเพื่อไปแตะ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 ได้ สะดวกมากเลยค่ะ อันนี้เป็นรูปเพื่อนๆนะคะ นี่เพื่อนๆม.ปลาย นี่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันแล้วก็ยังอยู่กันอยู่นะคะ ก็ไปแสดงความยินดีกับเพื่อนเจเป็นพยาบาลนะคะ วันนั้นรับหมวก เออ น่ารัก ก็มีบัตรประกันภัยนะคะของ ของมหาวิทยาลัย อันนี้เป็นของไทยประกันชีวิตค่ะ ของมหาลัยทำให้นะคะ เผื่อเจประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีบัตรประกัน โอเค ไม่มีบัตรประชาชน ไม่ได้เอามา โอเค ต่อไปนะคะ เจก็จะพกแอลกอฮอล์นะคะทุกคน เห็นไหมของ บี ที เอส เขาแถมมาแต่ก็แบบพกเวลาไปเรียนอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวนี้ก็ต้องใส่แมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์นะคะ โควิดมันก็ยังอยู่กับเราเนาะ ยังไม่หายไป แล้วยิ่งต้องออกไปเจอคนนะทุกคนก็อย่าลืมพกกันนะคะ เจลแอลกอฮอล์ ก็แน่นอนว่าต้องพกแมสด้วยนะคะ อันนี้เป็นแมสกล่องสีเขียวนะคะทุกคน ถ้าใครอยากซื้อตามก็พิมพ์ไปในแอปส้มว่า VFit นะคะ เจชอบนะ มันทำให้แบบหน้าแบบเรียวขึ้นนะ ดูดิ ดูดิ อืม เห็นป่ะ มันทำให้แบบเข้ากับรูปหน้าเรามากๆเลยนะคะ คือจะเป็นคนมีแก้มไง แบบหน้ากลมอะ ถ้าใส่แบบแบบธรรมดามันจะ ไม่รู้สิ <laughs> มันแบบไม่พอดีกับหน้าแล้วมันก็สำหรับเจนะมันหายใจไม่ออกด้วย แต่ว่าอันเนี้ยหายใจออกนะคะ แล้วก็หน้าเรียวด้วยดีมาก ใส่แล้วถ่ายรูปแบบสวยมาก ต่อไปนะคะ การที่เรามีโทรศัพท์เนี่ย คือเจใช้ iPhone นะคะ <laughs> ก็เลยแบตแบตเสื่อมนะ ก็แบตแบตน่าจะเสื่อมแล้วแหละ ตอนนี้สุขภาพแบตเหลือประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอง เดี๋ยวสักพักเจต้องไปเปลี่ยนแล้ว ห้ามต่ำกว่า แปดสิบ เนาะ ก็คือพก power bank นะคะ แล้วก็สาย สาย ยู เอส บี อันเนี้ยหัวเป็นตัว ยู เอส บี นะคะ คืออันเนี้ยมันเป็นของกรุ๊ปนะคะ ใช่ไหมคะ อ่านถูกไหมคะ <laughs> ของกรุ๊ป power bank ของกรุ๊ป และคือมัน output เนี่ย มัน output ยู เอส บี ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องซื้อสายแปลงเป็นหัว ยู เอส บี กับ Type Type ที่เสียบกับ iPhone ได้นะคะ จำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร <laughs> นั่นแหละ อืม ดีมากเลยนะคะ อันนี้ ก็คือชาร์จได้ประมาณ สองสาม รอบมั้งคะ สำหรับ สำหรับ iPhone นะ อืม ต่อไปก็จะเป็นลิปสติกนะคะทุกคน ชอบเติมปาก เติมปากแบบระหว่างวันอย่างนี้ อันนี้เป็นของโจเวียน่าพี่แก้มนะคะ ใช้มาเป็นปีแล้วยังไม่หมดเลยค่ะ เออ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ มันจางหมดแล้วอะทุกคนดูดิเนี่ย มันจางหมดแล้วอะจริงๆโลโก้มันเป็นสีทองนะคะ แล้วก็สลักว่าโจเวียน่า แต่ตอนนี้เจจะไปลอง โฟร์ ยู ทู อยู่ค่ะ จะไปซื้อใหม่แบบ โฟร์ ยู ทู อยู่เดี๋ยว ถ้าอัปเดตเครื่องสำอางใหม่อะจะมา จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ โฟร์ ยู ทู ออกลิปใหม่มาเยอะเนาะ แอบสนใจที่มันเป็นลิปกลอสอะ ที่ โฟร์ ยู ทู ออกมาเป็นสองด้ามอะ แบบอันนึงกลอส อันนึงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นแล้วสวยมาก อยากไปลอง เดี๋ยวรอติดตามนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นปากกานะคะ อันนี้เป็นของปากกามูจินะคะ คือแบบเจชอบปากกามูจิมาก อันนี้แท่งละยี่สิบเก้าบาทนะคะ คือปากกามูจิมันจะเขียนลื่นแล้วก็แบบน่าเขียนอะ เดี๋ยว วิมันเขียน มันเขียนบนมือไม่ติด เดี๋ยวกันนะคะ <laughs> มันคือเป็นลูกลื่น มันเขียนบนมือไม่ติดแต่แต่ว่ามันดีนะเนี่ย ทุกคนดู ไม่เขียนบนมือไม่ค่อยติด แต่ว่าเขียนแล้วมันลื่นๆนะคะ มันทำให้เจอยากเขียนเรื่อยๆ ดีค่ะทุกคนลองไปตาม ต่อไปนะคะก็นี่ อันนี้เป็นหินแบบหินกิ้งลดความมันอะ เวลาแบบระหว่างวันหน้าเรามันอะเราก็กิ้ง มันเป็นแบบกิ้งๆแบบนี้นะคะนี่ เวลาแบบระหว่างวันอะหน้าเจจะมันไง เพราะเจเป็นคนหน้ามัน ก็จะกิ้งแบบลบอย่างนี้ คือส่วนตัวเจไม่ชอบทาแป้งทับหรือว่าล้างหน้าหรือว่าอะไรเท่าไหร่ก็จะซับแล้วก็เอาอันนี้กิ้งลดความมันนะคะ ทุกคนสามารถไปหาซื้อได้ในแอปส้มด้วยนะคะ เขียนว่าหินซับความมันอะไรประมาณนี้แหละค่ะ อืม หินซับความมัน เล็กๆพกง่ายดี ต่อไปนะคะ เจก็จะ เจชอบไหมเนี่ยที่หนีบผมมาเนี่ย แต่อันเนี้ยมันเริ่มแบบเริ่มจะไม่ขาวแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าเจใช้มาสักพักแล้วนะคะ อันนี้ก็เจซื้อที่หน้ามออ่ะ เนี่ยที่หน้ามอ เจเรียนมศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ซื้อที่หน้ามอ ก็จะเวลาแบบร้อนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ร้อนเนาะ เออ เวลาร้อนๆแล้วก็จะแบบ จับผม มันทำได้หลายอย่างอะ คือพอมีไอ้น่ะ มันแบบทำได้หลายทรงอะ จะหนีบแบบนี้หรือว่าแบบ หนีบแบบขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยแบบนี้ เนี่ยก็ได้นะคะ นี่เจเพิ่งไปตัดผมสั้นมา ก็เลยได้แค่นี้ <laughs> นั่นแหละ คือแบบเวลาเราร้อนหรือว่าอยากจะรวบผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ พกไปสะดวก เวลาเราหวีอย่างเงี้ย คือเจไม่พกหวี แต่ว่า เนี่ยเวลาหวีก็จะใช้อันเนี้ยสาง <laughs> มักง่ายเนาะ เออ ก็แบบพก เจว่ามันสะดวกดีนะคะ คือเวลาอาบน้ำหรือว่าแบบทำอะไรก็จะพกที่หนีบ ที่หนีบไปนะคะ พกไปทุกที่แหละ อืม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทยมันร้อนเนาะ ก็อยากจะรวบผม แต่ก็ ก็มีเวลาที่อยากจะปล่อยผมเพื่อถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะพกไปนะคะ ก็คือ น้ำค่ะทุกคน คือเจชอบน้ำแบบน้ำขวดแบบนี้มากเลยนะ ในเซเว่นอะ ขวดละสิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าเจจะไม่พกไปจากบ้านนะ เพราะว่าเดินทางไกลนะคะ กว่าจะขึ้นสองแถวไปขึ้นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยเป็นสองชั่วโมงเลย ก็เลยจะไปซื้อเซเว่นที่หน้ามอเอา แล้วก็แบบกินระหว่างวันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันจะ ปริมาตร หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อืม คือจริงๆเจต้องกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนี่แหละค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าร่างกายเราต้องการน้ำต่อหนึ่งวันเท่าไหร่อ่ะ ให้เอาน้ำหนักตัวเองไปคูณ สามสิบสาม นะคะ ทุกคน เอาน้ำหนักตัวเองไปคูณ สามสิบสาม สมมติว่าเจน้ำหนัก สี่สิบสี่ อ่ะ คูณ สามสิบสาม ก็ได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนี่แหละค่ะ อืม ก็เจก็ตีไปว่าเจต้องกินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตรเนาะต่อวัน ทุกวันนี้ก็เจกำลัง challenge กับตัวเองอยู่ว่าอยากกินน้ำเยอะๆ อืม เพราะว่าแบบ เห็นคำแนะนำมาหลายคำแนะนำค่ะว่า ก็ร่างถ้าเกิดกินน้ำเยอะๆแล้วมันก็จะส่งผลต่อผิวพรรณหรือแบบสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจก็เลยอยาก กินน้ำเยอะๆ อยากรู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง แต่คือเท่าที่กินมาคือแบบก็ดีนะคะ มันทำให้สุขภาพดีขึ้น แล้วก็แบบ คือผิวมันอิ่มน้ำมากขึ้นอะ พูดไม่ถูก มันดีขึ้นจริงๆนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนกินน้ำเยอะๆนะคะ ถึงมันจะเข้าห้องน้ำบ่อยก็ตามนะว่าก็พยายามกินหน่อยเพื่อแบบ สุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ผิวพรรณที่ดี อืม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เจพกไปเรียนมหาลัยนะคะ ในหนึ่งวัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต่อไปก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ